ใครที่จะซื้อดอกไม้ไปไหว้พระนะคะก็
สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องแม่แอ้มชัดๆนะทุกคน
เชิญมาทำบุญกับน้องแอมได้ที่
ตอนนี้น้องแอมถึงวัดแล้วนะคะ
ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาร่วมงานบุญในวันนี้นะคะดีใจมากๆเลยที่ได้มาพบพี่น้องชาวภาคใต้นะคะ
น้องแอมมาร่วมขายดอกไม้ให้กับทางวัดนะคะ
ก็ มาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ ร่วมทำบุญเสียบไม้ถวายพระนะคะ
คนเยอะมาก พ่อพ่อแม่แม่ FC เยอะมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เขาก็จะมาซื้อดอกไม้กันนะ
ค่ะ 3 ทุ่มตรงถึง 4 ทุ่มนะคะ ก็พบกับน้องแอมได้ที่เวทีกลางงานคอนเสิร์ตเลยนะคะ
คนเยอะมากเลยค่ะ เราก็มาขายดอกไม้นะคะ ให้กับพ่อพ่อแม่แม่ พี่น้องทุกคน
มาทำบุญสร้างโบสถ์ใหม่ได้เลยนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปช่วยน้องก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเก็บภาพให้ดูเนาะ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ทั้งจะทำบุญ ทั้งจะถ่ายรูปปนกันไปหมดเลย พ่อพ่อแม่แม่ FC ภาคใต้เยอะมาก เยอะจริงๆค่ะ นี่เลยนะคะ ตอนนี้ก็หลั่งไหล ตอนนี้อยู่หน้าเวทีก็เยอะนะทุกคน นี่เลยค่ะ ตอนนี้น้องยังไม่ใส่ชุดนะ เดี๋ยวรอใส่ชุดตอนขึ้นเวทีนะ เดี๋ยวน้องก็จะทำบุญด้วยเนาะ ถ่ายรูปด้วยทำบุญด้วย เราก็จะมาเก็บบรรยากาศให้ดู
ต่างกันนะเทียบต่างกันถึงไทยครับ ไม่เทียบต่างไม่ได้ไทยนะครับ ไม่เทียบต่างไม่ได้ไทยครับ ครับ เบื่อกันแล้วครับมากัน
นี่เลยนะคะ
โอเคนะครับพ่อทุกคนนะครับ
ตอนนี้ก็เราก็อยู่ที่วัดห้วยระยะสวยมากเลยค่ะทุกคนเลย สวยสวยสวย อันนี้ทำโบสถ์ใหม่นะคะ เราก็อยู่ที่ตรงเขาขายดอกไม้กันทำบุญกันที่โบสถ์เนาะ โอเค ไปแล้วค่ะ เราก็จะไปขึ้นเวทีแล้วนะ โอเคค่ะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวใต้ทุกคนนะคะ น้องแอมชลธิชาแกรมมี่โกลด์นะคะ แม่หนูอยากจะพูดใต้มากเลยค่ะ แต่ว่าหนูไม่รู้จักสำเนียง ร้อยแรงร้อยแรง มันแปลว่ายังไงอะคะคุณแม่
คนเยอะมากค่ะทุกคน ตอนนี้น้องแอมขึ้นเวทีแล้วนะ
อร่อยมากๆแล้วสวัสดีเนี่ยพูดยังไงคะแม่คะ
วันนี้เรามารับบทเป็นมือซาวค่ะ
หวัดดีน้องแอมชลธิชาเอ้าจังไหนค่ะ ยังไงคะแม่ น้องแอมชลธิชาภาษาใต้เนี่ยพูดยังไงคะสำเนียงขอสำเนียงน้องได้ไหมคะ
คนเยอะมาก คนเยอะมากเลยค่ะ
อ่ะพูดยังไงอ่ะแอมชลธิชาหนูซ้อมมาแล้วนะคะจริงๆนะหนูซ้อมมาแล้วค่ะแต่ว่าลืมแล้วนะคะ ป้าดขอบพระคุณค่ะ มีของฝากจากภาคใต้อีกแล้วสตอนะคะ ป้าดสตอ
แม่เจี๊ยบ
ตอตอนะคะก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะค่ะวันนี้นะคะน้องแอมก็มาแจกความสนุกให้พ่อแม่พี่น้องชาวใต้ทุกท่านนะคะไม่ทราบว่ามีแดนเซอร์ไหมคะวันนี้น้องแอมมาโชว์เดี่ยวรู้สึกเหงามากเลยค่ะอยากจะได้แม่ๆนะคะ ทุกๆคนนะคะแขกผู้มีเกียรติในวันนี้นะคะร่วมสนุกกับน้องแอมได้นะคะวันนี้ก็มีเพลงภาคใต้มาฝากนะคะสักผลงานเพลงนะคะเอาผลงานเพลงต่อไปค่ะเป็นเพลงที่น้องแอมได้
นี่เลยนะคะ
เป็นซิงเกิลแรกภายใต้ค่ายแกรมมี่โกลด์นะคะซึ่งเป็นเพลงที่คุณครูสลาได้แต่งมาให้น้องแอมเหมือนกัน
ตอนนี้น้องก็ได้ขึ้นเวทีแล้วนะทุกคนเดี๋ยวก็จะสวมบทเป็นมือซาวต่อกันนะคะเดี๋ยวจะมาเก็บบรรยากาศให้ดูกันเด้
ไม่ทราบว่าเพลงแรกในค่ายแกรมมี่โกลด์คุณแม่รู้ไหมคะว่าเป็นเพลงไหน
อ
อาหอข้าวสาวบ้านนอกค่ะ
ตอนนี้นะคะ น้องแอมก็ร้องเพลงเสร็จแล้ว ตอนนี้เราลงเวทีแล้วเด้อทุกคน ลงจากเวทีแล้วค่ะเดี๋ยวเบลเล็กก็กำลังจะเดินไปหาน้องแอมนะ คนเยอะมาก FC เยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะไปถ่ายรูปกับน้องกันนะคะ <laughs> ไปถ่ายรูปก่อนค่ะ ยังค่ะ ยังอยู่เปิดไฟตรงข้างรถค่ะ ใช่ มาเลยค่ะพ่อมาถ่ายรูปก่อน ตอนนี้ก็ FC พ่อพ่อแม่แม่ก็กำลังจะมาถ่ายรูปกับน้องกันนะคะ ทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ ขอไปดูแลน้องก่อนนะอ้ายใครมา ไหนว่าไม่มา <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวก็ไปดูกันนะคะยังไม่ปิดคลิปไง ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับใต้กันแล้ว เพราะว่าถ่ายเสร็จแต่เมื่อคืนลืมปิดคลิปค่ะเหนื่อย อยากจะนอนแหงน้ำก็บ่อาบ <laughs> เราก็จะมาปิดคลิปกัน เราก็จะมาดูเอ๊ะว่าใครบ้างนะ มาส่งหญิงเนาะ นี่เลยนะคะ ทุกคนคนมาส่ง บ๊ายบายบ๊ายบาย เมื่อคืนลืมปิดคลิปอ่ะ เมื่อคืนลืมปิดคลิปมาปิดคลิปเช้าเอานะ ก็มีพ่อพ่อแม่แม่มาส่ง อันนี้ก็พ่อกับแม่ เราเพิ่งเจอกันเจอแต่ใน ไลน์ใช่ไหมคะพ่อ เจอกันแต่ในไลน์ไม่เคยเจอตัวจริงเลย
เจอในไลน์เจอใน YouTube
ใช่ แล้วต้าหยองนู่นอีกสองท่านนั่งรออยู่นู่นเลยค่ะ นะคะทุกคน ต้าหยองไม่ได้มาตอนนี้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ร้องไห้แล้วมั้งตอนเนี้ย
น้องแอมคิดถึงน้องหย่อยนะคะ ไม่ได้มาหาพี่แอมเลยเพราะว่าหนูตื่นสายใช่ไหมแม่เจี๊ยบก็เลยไม่ได้ปลุกแต่พี่แอมมาเล่นด้วยใหม่เลยว่า
ต้าหยองโกรธแล้ว เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปเช็คอินซะก่อน โอเคค่ะ ทุกคนเราก็จะลากันแล้วนะ ภาคใต้นะคะ ไปกันแล้วนะ ภาคใต้ ถ้าใครคลิปนี้นะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับแม่เล็กด้วยเด้อ
ด้วยนะคะ
ไปแล้วค่ะภาคใต้แล้วจะมาใหม่นะคะ ภาคใต้ บ๊ายบาย